ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มข้าราชการครูองค์การบริหารส่วนจังหวัดตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สองผู้รับการประเมินนายนนทพัทธ์ หิรัญเรืองครูผู้ช่วยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนกระดุมทองวิทยาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ภาระงานที่ได้รับมอบหมายภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาระงานด้านการสอนข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้แก่กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและกิจกรรมชุมนุมเสียงตามสายกิจกรรมเพิ่มเวลารู้สนุกกับ โฟร์ เอช นักเขียนน้อยกิจกรรมหนองกระดันคันแทนาโมเดลชั่วโมงอบรมคุณธรรมจริยธรรมและชั่วโมงแนะแนวชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าภาระงานด้านสนับสนุนการสอน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานในกลุ่มงานฝ่ายกิจการนักเรียนรับผิดชอบงานส่งเสริมระเบียบวินัยงานสภานักเรียนโครงการปรับพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ของผู้เรียนงานประชาสัมพันธ์โรงเรียนโดยทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลเพจ Facebook ของโรงเรียนงานพิธีกรงานจัดทำสื่อวีดิทัศน์และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่หนึ่ง การปฏิบัติตน หมวดที่หนึ่ง วินัยคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่แสดงออกทางอารมณ์กิริยาท่าทางและผู้สื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีเจตคติเชิงบวกต่อประเทศชาติ ปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู รวมทั้งปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด หนึ่งจุดสอง คุณธรรมจริยธรรมข้าพเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัดเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนเคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมมีจิตบริการและจิตสาธารณะรวมทั้งต่อต้านการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติหรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพข้าพเจ้าเป็นผู้พัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่องมีวิสัยทัศน์รู้และเข้าใจสนใจติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการเศรษฐกิจสังคมการเมืองของไทยและนานาชาติในปัจจุบันไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้องมุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียนให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอรักเมตตาเอาใจใส่ ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง รวมถึงชุมชน ไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน ทำงานกับผู้อื่นโดยยึดหลักสามัคคีเกื้อกูล ใช้ความรู้ความสามารถที่มีเพื่อพัฒนาผู้เรียนและโรงเรียน ให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดียิ่งขึ้น รวมทั้งยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ภารกิจที่ได้รับมอบหมายรวมถึงการดำรงชีวิตของตน หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเป็นผู้เข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา มุ่งสร้างความเสมอภาคเป็นธรรมให้เกิดกับผู้เรียนทุกคน รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือ ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ความสนใจหรือความตั้งใจ รวมทั้งเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา จัดกิจกรรมส่งเสริมให้เกิดการใฝ่รู้ ถ่ายทอดปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดี ทุ่มเท เสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม องค์ประกอบที่สอง การปฏิบัติงาน หมวดที่สอง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มาใช้ในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการอันหลากหลาย เลือกใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ วัดและประเมินผลด้วยวิธีการหลากหลายและเหมาะสม สอดคล้องกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้เกิดคุณภาพทั้งในแง่ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด หมวดที่สาม การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามุ่งมั่นจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิตและพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม หมวดที่สี่ การมีส่วนร่วมการพัฒนาในสถานศึกษาและชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม มีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทั้งในระดับโรงเรียนและกลุ่มย่อย รู้จักการทำงานเป็นทีม มีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษาในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นงานบริหารงานทั่วไป งานบริหารวิชาการ งานกิจการนักเรียน และงานบริการ พร้อมทั้งมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม หมวดที่ห้า ทักษะการใช้ภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัล ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ พัฒนาตนเองและพัฒนาผู้เรียนได้อย่างคล่องแคล่วและสร้างสรรค์ เห็นได้จากการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในงานส่งเสริมระเบียบวินัย โดยสะท้อนผลคะแนนพฤติกรรมไปยังผู้เรียนอย่างทันที เพื่อให้ผู้เรียนได้เร่งปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทิศทางที่ดี ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคน พัฒนางาน พัฒนาชาติ ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครู การจะเข้าถึงจิตวิญญาณครู หนึ่งต้องรู้เป็นศิษย์พร้อมศึกษา รับและให้มิไกลห่างทางปัญญา พัฒนาตนก่อนจึงสอนใคร